เออพวกเธอไอศครีมของฉันมันเล็กมากอะ ของฉันได้ขนาดปกติ โอ้โห ส่วนฉันโชคดีสุดๆเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกัน แต่ใครได้น้อยที่สุดเริ่ม เยี่ยมเลยฉันพร้อมแล้ว โอ้ไอศครีมของฉันละลายแล้วอะ ให้ตายเถอะยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยแล้วกัน ก็อร่อยนะแต่ไม่อิ่มเลย ไมลี่ตอนนี้เธอ โอเคตามที่เธอต้องการฉันจะกินไอศครีมให้ดีที่สุดยังไงดีนะอ๋อนึกออกแล้วโยนมันขึ้นไปแล้วใช้ปากลับ พนันได้เลยมันต้องได้ผล โอ้ เอาล่ะไอ ฉันรับได้นะฉันคิดว่า เฮ้ยนั่นมันตลกมากจมูกเธอใหญ่จังเลย ก็จริงแต่มันน่ารักออก และอร่อยด้วยมานี่เลยไอติมของฉัน งั้นฉันขอลองต่อนะแน่นอนจัดการเลย เอาล่ะไปกันเลย โอ้ใช่นี่มันอร่อยเกินบรรยายฉันชอบไอติมรสวานิลลา เป็นขนาดที่ฉันจะกินไปตลอดชีวิต ล้อเล่นนะมันจะหายไปในห้านาที ทุกอย่างมันยอดเยี่ยมมากแต่ตอนนี้ฉันรู้สึกหนาวหนาวหนาวจังเลย นายเก่งมากเลยเควนตินต้องการความช่วยเหลือไหม ไม่เป็นไรคำสุดท้ายแล้วใกล้หมด ฉันคิดผิดนะ ช่วยด้วย อ๋อได้เลยรู้ไหมว่าต้องทำยังไงเพื่อนงั้นก็ลุย โอ้ใช่แล้วยังมีชีวิตอยู่กับคุณนะสาวๆมาต่อกันเลย ไม่ละครั้งเดียวก็พอแล้ว โอ้เย่เราได้ Grimace Shake โอ้แต่ฉันได้เล็กมากอะ ฉันได้ขนาดปานกลางอีกครั้ง มันเข้ากับฉันดีนะ ว้าวไม่จะเชื่อเลยนี่มันเจ๋งมาก สาวๆดูเหมือนฉันจะได้เริ่มนะ มันมีแค่อึกเดียวเองเพราะงั้นจะพยายามเรียกความสุขออกไปให้ได้มากที่สุด โอ้ยแม่จ๋าฉันสำลักอ่ะช่วยด้วยหายใจไม่ออกเฮ้ยขอยังชั่วขอบคุณนะ แล้วนี่มันคืออะไรผลข้างเคียงเหรอ พอแล้วเราเข้าไมลี่ โอ้เย่โอ้เย่เราต้องขยับมันนิดหน่อยก่อนดื่มแล้วก็มาลองกัน ต้องอย่างนี้สิบ้าไปแล้ว ฉันหยุดไม่ได้เลยนี่มันสุดยอดจริงๆเมื่อกี้มันวิเศษมาก พวกเธอฉันกินหมดแล้ว เออแล้วมือฉันเป็นอะไรไปเนี่ย พวกเธอเห็นกันไหม แม่จ๋าหนูกลัวมันเกิดอะไรขึ้นฉันรู้สึกไม่ดีอะไรอย่าทำให้ฉันกลัวสิ เอ้าแม่จ๋าใครก็ได้หยุดมันทีข้างนี้ก็ด้วยฉันกลายเป็นอะไรไปเนี่ย ฉันกลัวจังเลย ดูเหมือนฉันจะหมดสติไป งั้นฉันเป็นคนต่อไปได้มะในที่สุด มิลเชคดูน่ากินสุดๆเลย ไม่นะโซฟีหยุดอย่าดื่มมัน ไม่ต้องมาหยุดฉันเลยฉันไม่เชื่อเรื่องสยองขวัญหรอก พูดได้นี่มะเพื่อฉันปกติดีมือนี้ก็ไม่เป็นไร โอ้ฉันคิดว่าเอาหลอดออกดีกว่าแล้วก็มากระดกกันเลย แบบนี้ต้องอร่อยกว่าเยอะ โอ้ใช่อร่อยจัง มิลเชคทั้งหวานแล้วก็อร่อยสุดยอดไปเลย วิเศษ ฉันชอบมันมากๆ อร่อยที่สุดที่ฉันเคยดื่มมาก่อน หมดแล้ว ตอนนี้เลอะนิดหน่อย แต่ฉันมีผ้าเช็ดปากอยู่นะ เท่านี้ก็สะอาด เอาล่ะ พวกเธอขี้ขลาดจริงๆกลัวไปได้ โอ้แม่จ๋า โอ้ไม่นะ เราเตือนเธอแล้ว ฝันร้ายชัดๆเลยโซเฟียหายไปไหน เธออยู่บนพื้นอะ เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริง ๆ แต่ว่าฉันสบายดี โอ้ยเรากลัวแทบแย่ โอ้ลูกกวาด toxic waste พวกเธอสวยแล้ว งั้นก็กินซะ ไม่มีปัญหา ชิ้นเล็กๆแบบนี้ฉันไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าเทียบกับพวกเธอแล้ว ฉันเชื่อว่าลูกกวาดแค่ชิ้นเดียว แค่นี้ฉันทำได้ โอ้ย ฉันไม่ควรพูดแบบนั้นเลยเรื่องของฉันมีบางอย่างผิดปกติ นายน่าจะโม้ให้น้อยลงนะ บางทีฉันอาจจะได้ลูกกวาดที่ชิ้นเดียวเหมือนกัน แต่ว่า โอ้โห มันใหญ่กว่าของควินตินตั้งเยอะเลย ก็ได้ ฉันเข้มแข็ง ฉันทำได้ แต่ว่าฉันเอาเข้าปากไม่ได้นะสิ โอ้ รู้แล้วจะทำยังไง ฉันมีเครื่องปั่นอยู่ ฉันจะปั่นมันให้เหมือนปั่นน้ำผลไม้เลย ไอเดียนี้เจ๋งใช่ไหมล่ะ ปิดฝาแล้วก็เปิดเครื่อง ใช่แล้วฉันรู้มันยอดเยี่ยม สำหรับโอกาสแบบนี้ฉันมีแก้วเท่ๆรูปหัวกะโหลกด้วยนะ มันดูน่าทึ่งมาก และดูนี่สิ โห นี่มาอะไรกันเนี่ย ควันมันจากไหนอะพูดตามตรงมันดูน่ากลัวจนฉันขนลุกเลย ก็ได้ ยังไงก็ต้องลอง จะได้รู้มันเป็นยังไง โอ๊ยเปรี้ยวจังเลยอะฉันเริ่มจะเสียทรงแล้วฝันร้ายชัดๆ พวกเธอช่วยฉันด้วยกดความเปรี้ยวกระจายไปทั่วร่างกายของฉัน โอ๊ย ดูเหมือนจะจบแล้วฮาเลลูยาเฮ้ยใครยังชั่ว อย่าตลกนะ ตอนนี้ตาเธอแล้วไมลี่เร็วเข้า โอ้ยตาฉันแล้วเหรอตั้งสติไมลี่ พวกนั้นทำได้เธอก็ต้องทำได้เหมือนกัน ดีนะฉันมีถุงมือพิเศษด้วย เอาล่ะ ไปกันเลยอ้ำเฮ้ย มันกัดไม่เข้าอ่ะ แต่ถ้าด้านนี้ล่ะ ไม่เป็นไร ฉันมีของสำหรับกรณีแบบนี้ ตอนนี้มันจะกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ต้องอย่างนี้สิไม่ต้องกลัวนะพวกเธอ ฉันทำเสร็จแล้วไม่อะไรง่ายกว่านี้แล้วล่ะ และฉันสามารถจัดการชิ้นเล็กๆแบบนี้ได้อย่างง่ายดายมันไม่น่ากลัวสักนิด ไมลี่เธอน่าจะพอได้แล้วมั้ง ทำไมฉันต้องพอด้วยก็ไม่เห็นเปรี้ยวเลย โอ้ ไม่ใช่แล้ว ช่วยฉันด้วย ห้ามใครขยับนะ นี่เป็นพื้นที่อันตราย ทุกคนต้องอยู่นิ่งๆ ตอนนี้เราต้องกั้นพื้นที่แล้ว เพื่อนร่วมงานสแกนวัตถุต้องสงสัยด่วน ทำไมต้องสแกนฉันด้วย ทุกอย่างเรียบร้อยดี สารพิษหมดแล้วนี่มันจะช่วยเธอได้นะ ขอให้เป็นวันที่ดี เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ ฉันได้เล็กมาก เฮ้ยฉันเห็นด้วยขนาดปกติดีกว่าเยอะ เดี๋ยวก่อนนะอะไรกัน หุบปากข้างหน้าหน่อยสิเควินติน ฉันได้ป๊อกกี้สาหร่ายที่ใหญ่ที่สุด งั้นฉันจะได้เริ่มนะ ฉันชอบป๊อกกี้กรุบกรอบรสสตรอเบอรี่มากที่สุดเลย อืม เยี่ยมมาก เร็วเข้าเควินติน โอ้ได้เลย ฉันไม่เคยลองป๊อกกี้มาก่อน แต่อยากกินมาตั้งนานแล้ว เพราะใครๆก็ชอบมัน งั้นก็มาเริ่มจากหนึ่งแท่งกัน รสชาติเป็นยังไงเนอะโอ้ ก็ไม่เลว แต่อยากกินมากกว่านี้ โอ้เจ๋งอะหมดเร็วมาก ฉันชอบ ฉันคิดว่ามันเข้ากันได้ดีกับมัชเมลโล่แน่ๆเพราะงั้นฉันเสียบป๊อกกี้กับมัชเมลโล่ และจากนั้นก็มาย่างด้วยที่เผา โอ้ใช่ นี่มันเจ๋งแน่ๆมัชเมลโล่จะละลายแล้วก็ไหลเยอะ เหมือนกับช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ไงล่ะ อืม นี่มันวิเศษจริงๆ สุดยอดมาก เอ้ยมันจะไปไหนอะเดี๋ยวฉันจะหยิบมาเองยมจัดการเลยโซฟี ขอบคุณ ฉันหิวมากๆ มาดูกันว่าเรามีอะไรในกล่อง โอ้ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันโชคดีสุดๆ เป็นช็อกโกแลตแท่งรสสตรอเบอรี่ที่น่าทึ่งจริงๆ ฉันพร้อมจะกินให้หมดเลยยำพวกเธอพูดถูกนี่มันสุดยอด งั้นเดี๋ยวเราจะช่วยเธอเอง ช่วยกันเหรอ โอ้โห พวกเธอคิดได้ไงเนี่ย ไอเดียเจ๋งมาก เรามีอีกหลายแท่งเลยนะ รับไปเควินตินมาสนุกจัง ใช่ สุดยอดไปเลย ฉันอยากลองอาหารของมนุษย์ ฉันขอประกาศ challenge ทำอาหาร ช่วยทำเบอร์เกอร์ให้หน่อยนะ อะไรนะต้องทำจริงเหรอ ก็ได้ง่ายมาก แต่ว่าฉันไม่เคยทำเบอร์เกอร์มาก่อนเนื้อมันดิบมากอะงั้นมาทำเบอร์เกอร์หวานๆดีกว่า ฉันมีนูเทลล่าสีชมพูอยู่แล้วนี่ ฉันชอบมันมากๆด้วย ฉันใช้มันเป็นซอสที่ยอดเยี่ยม ทำออกมาได้เจ๋งมากแต่เอเลี่ยนไม่ชอบกินแน่ ฉันจะทำเบอร์เกอร์สำหรับลูกผู้ชายให้เขากิน ฉันต้องทอดขนมปังในน้ำมันนิดหน่อย ต่อไปก็มาจัดการเนื้อกัน โอ้พริงเกิลที่ฉันชอบ และตอนนี้ฉันต้องการฝากลมๆ มันช่วยให้ฉันสามารถตัดเบอร์เกอร์ชิ้นกลมๆออกมาได้ จากนั้นก็เอาไปทอดกัน เอาขนมปังออกได้แล้ว ชิ้นเนื้อออกมาอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ อีกนิดเดียวเท่านั้น ส่วนฉันจะอะไรบางอย่างอะ โอ้ฉันเล็งผิดที่นะ ฉันคิดว่าฉันสามารถใช้มันทำให้มาร์ชเมลโล่บนเบอร์เกอร์ของฉันกรอบขึ้นนิดหน่อยได้ แบบนี้ยิ่งอร่อยขึ้นด้วยนะ ฉันคิดว่าพอแล้ว เอาล่ะตอนนี้ก็มาวางเส้นเยลลี่กัน มันอร่อยจริงๆ โอ้โหเบอร์เกอร์ของเธอดูสวยน่ากินมาก เจ๋งเออแล้วนี่กินอะไรอะโอ้ไม่นะเนื้อของฉันกำลังไหม้แล้วต้องรีบออกมาจากกระทะก่อนมันจะไหม้ โอ้ยเกรียมเกินไปแล้ว แต่ฉันรู้วิธีแก้ไขนะ ต้องใส่ผักเพิ่ม เออแต่จะหายังไงดีอะ โอ้โห ฉันเจอดาบเจไดตรงนี้ด้วย ต้องอย่างนี้สิ ฉันรู้สึกถึงพลังพิเศษได้ตื่นตัวขึ้นมาในตัวฉันแล้ว ฉันยกผักทั้งหมดขึ้นมาแล้วก็ฟันด้วยดาบเจได ใช่แล้วเห็นป่ะล่ะ ฉันเท่มาก และตอนนี้ก็ไปที่ส่วนสุดท้ายกันซอส ซอสมะเขือเทศเยอะๆแล้วก็มายองเนส และปิดท้ายด้วยขนมปังอีกชิ้นหนึ่ง ฉันจะทำอะไรดีนะ อ๋อจริงด้วย ฉันจะราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ลงไป มันทั้งหวานและก็อร่อยมากๆอืมจากนั้นก็ปิดด้วยขนมปังพร้อมเสิร์ฟแล้ว โอ้โห ฉันเคลื่อนย้ายอาหารของพวกเธอมาเองแหละ เอาล่ะมาลองเบอร์เกอร์ที่โด่งดังของมนุษย์กัน มันดูน่าสนใจ เอ๊ะ ฉันไม่ชอบ ฉันรู้สึกแปลกๆโยนทิ้งไปดีกว่า ตอนนี้มันลองอะไรที่น่าสนใจ มันดูน่ากิน และมีสีดำด้วย อืมฉันชอบนะ ฉันชอบจริงๆฉันเลือกให้แซกชนะ จริงปะเบอร์เกอร์ของฉันถูกใจมนุษย์ต่างดาว ฉันเห็นจากยานอวกาศว่าพวกเธอทำเค้กสำหรับวันหยุด ฉันอยากได้เค้ก ทำเค้กเหรอเออดีนะที่เรามีสูตรด้วย โอ้วัตถุดิบของฉันออกมาแล้ว ของแซกก็เหมือนกัน เจ๋งฉันอยากเริ่มทำอาหารแล้วล่ะ ฉันชอบครีมสีชมพูแสนอร่อยแบบนี้อืม สุดยอดไปเลย เอาล่ะบีบลงไปใส่เค้กก่อนนะ ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน แล้วแซกทำไรอยู่อะ ฉันมีความสุขดี ใช่ฉันตัดสินใจกินของว่างอะแล้วก็ตัดเค้กไปด้วยมันไม่ต้องการแล้ว เพราะงั้นฉันก็เลยจะกินมัน ฉันจะทำเค้กป้อมปราการฉันนี่ฉลาดจริงๆ ไม่เห็นต้องมองฉันแบบนั้นฉันแค่อยากกินนะ และฉันต้องมีโอริโอเยอะๆด้วย มันจะเป็นหอคอยและจากนั้นก็ต้องใช้ไอศครีมสีดำ โอ้อร่อยจังเลย ฉันจะใช้มันสร้างเป็นหอคอยของโอริโอ และต่อไปต้องใช้คิทแคท มันจะเป็นหน้าที่ของกำแพง ต้องอย่างนี้สิเราต้องการคิทแคทเยอะๆโอ้ยระวังก่อนนี้ได้ไหมเนี่ย เอาล่ะมาตกแต่งเค้กกันต่อดีกว่า ฉันต้องการหมากฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้า และก็ตัดมันเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆรู้ไหมมันจะเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นฟันที่น่ารักยังไง ฉันกำลังทำเค้ก monster หวังว่ามนุษย์ต่างดาวจะชอบแบบนี้นะ เอาละตอนนี้ฉันต้องทำตาให้ monster ของฉันด้วย เรียบร้อยมันจะเป็นสามตา เสร็จแล้วแซคเค้กของฉันพร้อมแล้ว โอ้โหมันดูสุดยอดมากฉันต้องเพิ่มบางอย่างเหมือนกัน โอ้จริงด้วย ฉันจะเพิ่มมอลทิเซอร์ลงไป เพราะมันกรอบๆมาก และก็สวยด้วย ตอนนี้ฉันต้องทำประตูนะ ฉันคิดว่าช็อกโกแลตแท่งจะทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีเยี่ยม ฉันแท้มันเป็นประตูแบบนี้ ใช่ออกมาเจ๋งมาก ฉันทั้งได้กินและได้ทำเค้กกินได้แล้ว เอ๊ะหายไปไหนอะ นี่เป็นเค้กที่มนุษย์โลกชอบกินกันใช่ไหม ดูน่าสนใจจังเลยแล้วมันคืออะไรเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อสาวคนนั้นคือใครมาอยู่บนยันของฉัน เธอมาจากไหนเธอทำให้ฉันเขียวๆขึ้นไปอีกเนอะ เธอจะอยู่กับฉันนะที่รัก แล้วใครชนะกันล่ะ อ๋อใช่ แน่นอนผู้ชนะก็คือเจส โอ้เย่ฉันรู้ว่าฉันต้องทำสำเร็จ เอาล่ะพวกมนุษย์ ฉันอยากได้น้ำพุช็อกโกแลต ทำอะไรก็ได้ที่ฉันบอกนะเร็วเข้า อะไรกันเนี่ย น้ำพุช็อกโกแลตเหรอต้องลองชิมแล้ว สีชมพูด้วย ส่วนฉันได้ดาวช็อกโกแลต อืมอร่อยจังเลย เอ๊ะมันคืออะไรอะ อะไรกระบองเพชรอย่าบอกนะว่าฉันต้องกินมัน ว้าวฉันได้หมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้าเจ๋งฉันจะกินอย่างมีความสุขเลย เจสโชคไม่ดีเท่าไหร่นะ เห็นด้วย แต่ยังไงก็ต้องกิน อย่างนี้ฉันมีน้ำพุช็อกโกแลตด้วยอาจจะดีขึ้นก็ได้ โอ๊ยมันเต็มไปด้วยหนามอะ ฝันร้ายชัดๆฉันต้องรีบจัดการมันเดี๋ยวนี้ด้วยแหนบ ฉันจะถอนหนามออกมาให้หมดแต่พอเคลือบด้วยช็อกโกแลตมันก็ดูน่ากินดีนะ รู้มะ ต้องใช้เวลานานแน่เลยงั้นฉันจะเริ่มกินของตัวเองก่อนแล้วกัน โอ้โหมันดูน่ากินมาก เหลือแค่ต้องจุ่มในช็อกโกแลต พอเคลือบช็อกโกแลตยิ่งดูวิเศษยิ่งขึ้น ทีนี้ก็มาลองชิมกัน อร่อยเกินบรรยาย ตอนนี้ฉันจะเป่าลูกโป่งลูกใหญ่ โอ้โห ดูนี่สิมันใหญ่มากเลย ใช่แล้วแซก มันใหญ่ขนาดสามารถพาเธอไปอวกาศได้เลยนั้นเนี่ย ถึงเธอจะอยู่ที่ไหนก็ตาม โอ้ไม่นะหนามจะลูกโป่งแล้วโอ้ พวกเธอทำมันลงไปเนี่ยพวกมนุษย์ พอกันทีลงไปจากยานของฉันเดี๋ยวนี้ ไปได้แล้ว กลับบ้านได้แล้วเหรอ?